วิธีเก็บเงินให้อยู่หมัด กับ The Money Plan เรื่องเงินต้องวางแผนวันนี้นะครับ ผมอยากจะนำเสนอวิธีการเก็บเงินให้อยู่หมัดกัน เรื่องแรกก็คือเก็บเงินก่อนใช้ แน่นอนนะครับว่าเวลาเราได้เงินเดือนมาเนี่ยเราต้องเก็บเงินก่อนใช้ก่อนเป็นอันดับแรก และสัญญากับตัวเองว่าถ้าไม่จำเป็นจะไม่นำเงินส่วนนี้มาใช้นะครับ และแบ่งเงินเดือนของเราออกเป็น2ส่วนด้วยกันเวลาได้เงินเดือนมา ส่วนแรกก็คือเก็บไว้ อย่างน้อย 10% ของเงินเดือนนะครับ เพื่อ เอาเป็นเงินออมของเราเอง แล้วก็ ในส่วนที่2เนี่ยเราก็เก็บไว้ 90% นะครับ เพื่อการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเรา หรือเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็น กับค่าใช้จ่ายจิปาถะที่อาจเกิดขึ้นในแต่ละเดือนนะครับ อันนี้ก็คือการแยกแบ่งส่วนในการเก็บเงินเป็นอันดับแรกนะครับ ก็คือเก็บก่อนใช้ก่อน และข้อที่2นะครับ ที่เราอย่าลืมใส่ใจเลยก็คือการจัดลำดับความสำคัญของค่าใช้จ่ายของเรานะครับ แน่นอนว่าในชีวิตของคนเราเนี่ยมีค่าใช้จ่ายมากมาย หลายทางหลายแบบ หลายอย่างเหลือเกิน แต่ว่าการจัดลำดับความสำคัญของค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับ ก็คือเราต้องจัดความสำคัญของ ค่าใช้จ่ายของเราตั้งแต่สำคัญมากไปสำคัญน้อยนะครับ ก็อย่างเช่นค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายทุกเดือนต้องเก็บส่วนนั้นไว้ก่อนนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายหลักก่อน อย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่าหอ ค่าเช่าบ้าน หรือค่าอาหารที่เราจะต้องใช้จ่ายในแต่ละเดือนก่อน แล้วก็เรียงลำดับต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เรารู้ จุดบอดของค่าใช้จ่ายเราว่ามีส่วนไหนที่เราใช้จ่ายเกินบ้าง ส่วนนั้นก็เราจะได้ลดลงและจะได้เก็บในอนาคตต่อไปนะครับ และในเรื่องที่3นะครับที่เราจำเป็นต้องใส่ใจเลยก็คือการอุดรูรั่วของการใช้จ่าย ซึ่งการอุดรูรั่วของการใช้จ่ายนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือเมื่อเรานำเงินออมของเราเนี่ยใส่เข้าไปใน กระถางกระถางหนึ่งเนี่ยที่เป็นถังน้ำเรานึกภาพการเติมน้ำลงไปในถังน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าถังน้ำมีรูรั่วเนี่ย น้ำมันก็จะหมดไวใช่ไหมแสดงว่าเงินเก็บของเราก็จะหมดไวแต่ถ้าเรารู้จักที่จะ ปิด ตรงรูรั่วตรงนั้นเนี่ย เงินของเราก็จะเริ่มอยู่ได้นานขึ้น แล้วก็อยู่ได้ดีขึ้นนะครับ และถ้าเราปิดหมดเลย ก็เหมือนการใช้จ่ายจิปาถะย่อยๆของเราก็จะหมดไปเช่นกัน ก็จะทำให้เรามีเงินเก็บที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องที่3เนี่ยก็คือมีที่เก็บเงินที่เหมาะสม ซึ่งเรื่องนี้เราก็ต้องใส่ใจนะครับ ในการที่เรามีที่เก็บเงินที่เหมาะสมเนี่ยก็เป็นช่วงที่เราจะต้องใช้ความรู้ทางด้านการเงินละ ก็ ต้องอาศัยความรู้หลายๆด้านหลายๆแบบนะครับ เพื่อนำมาวางแผนการเงิน ตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องรู้ว่าเราต้องเก็บเงินตรงส่วนไหนไว้ระยะสั้นระยะยาว ตรงส่วนค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน เป็นเงินสำรอง หรือเงินที่นำไปลงทุนต่อ ซึ่งความเสี่ยงก็แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นยิ่งเสี่ยงสูง ความรู้เราก็ต้องยิ่งสูงเหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ Money Plan เรื่องเงินต้องวางแผนขอฝากไว้ว่าวันที่เราเริ่มรู้จักการออมเงินเนี่ยมันคือวันที่เราจะเริ่มรู้จักการใช้เงินครับ